รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครก็ตามนะที่แบบตามหาผู้ชายคลั่งรัก
สมควรแก่การปิดซีซั่นจริงๆ
เอาละหนุ่มโสดคนต่อไป
นายนะครับธนพลวัฒน์พุทธิพลธนากรครับคนชอบมองผมว่าผมเป็นเสือแต่จริงๆแล้วผมเป็นแมวขี้อ้อนมากเลยนะครับ
จริงๆแล้วหนูเป็นคนชอบผู้ชายตัวสูงนะแต่ว่านี่คือยกในกรณีพิเศษเลยเพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วหลิงปิงที่บอกว่าตูดเขาใหญ่มากแน่นมากอะไรอย่างเงี้ย
สองคนนี้เขารู้จริงนะเป็นแบบว่าโง่เฮงแบบดีแบบมีอันจะกิน
เดี๋ยวนะเท่าที่ผมเข้าใจโง่เฮงเขาดูกันที่หน้า
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเจเซมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเองต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
ว้าว นี่คือ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ 2023 ครับและผมจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือช่วงสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้ว
ค่ะ
นั่นแปลว่าสาวโสดทั้ง 30 คนเธอต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เดินออกจากรายการนี้แบบมีคู่เพราะนี่คือ Take Me Out แปลว่าเอาฉันออกไปที
ค่ะ
ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปลายซีซั่นแบบนี้จะเดือดขนาดไหนหนุ่มโสดที่จะมาจะเจ๋งขนาดไหนเราต้องติดตามกัน
ใช่แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามซีซั่นใหม่ของเรานะเราก็จะคือเอาสาวโสดเนี่ยหน้าใหม่พิธีกรหน้าใหม่รอแล้วตอนนี้
<laughs>
มาร่วมเป็นพยานส่งแรงใจเชียร์พวกเขามีคู่ออกไปให้ได้ค่ะ
และที่แน่นอนกว่านั้นนะครับตอนนี้พวกเธอทั้ง30คนก็พร้อมอยู่แล้ว บรรยากาศในช่วงปลายปีแบบนี้เราก็เลยชวนสาวๆมาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกัน
บรรยากาศสดใสค่ะแต่ว่าในตาของสาวๆเนี่ยมีความเศร้าเพราะมันใกล้โค้งสุดท้ายนี่เดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะยังยืนกันอยู่เลย วันนี้ถ้าตบตีกันได้หรืออะไรก็ได้ ใช้แผนมารยาลิษยาต่างๆ เพื่อให้เราออกจากที่นี่แบบมีคู่นะคะลูกสาว
แต่บอกเลยว่าก็ต้องระวังบรรดาน้องใหม่ที่มาเป็นสาวโสดคนใหม่หน่อย เพราะว่าตามสถิติแล้วน้องใหม่จะมาปาดหน้ารุ่นพี่เสมอครับต้อนรับชาแนลและเมย์นะครับสองคน ดูทรงแล้วชาแนลกับเมย์ดูมีพิษสงร้ายกาจ
เงียบเงียบแต่ดูว่าเอาอยู่
และแน่นอนครับบรรยากาศปลายปีแบบนี้ Love Guru ที่จะมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงกับสาวๆ
ค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติมากครับนี่คือนางเอกตลอดกาลของวงการบันเทิงไทย
โอ้โห
ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายครับ
เบอร์หนึ่งเลย
Love Guru เชิญเลยครับ
ฉันรู้สึกเหมือนประกวดนางงามไงไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปานดาวพี่แอนซีเรียม
รู้สึกเดินมาเหมือนเป็นเวทีประกวดนางงามเลยค่ะ
อ้าว
ไม่เลยพี่
โอเค
เขามือไม้ถึงนะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาจับมือแม่ไง
จับมือจับมือ
จับมือแม่จับมือแม่
นางเอกตลอดกาลครับคุณถ้าคุณมีโอกาสใกล้ชิดคุณต้องสัมผัสเนื้อตัวเป็นบุญแก่ชีวิต
ต้องเลย
รู้สึกว่าชอบผู้หญิงผิวขาวๆไงไม่รู้
เรามีความเก๋นี่รู้ป่ะพี่สวยออร่าเปล่งปลั่งแบบทะลุก็สวยมาเลยค่ะพี่แอน
คุณลุกมาก็เจอออร่ากลับเข้าไปปึ้งโอ้โหผสมผสานพอดี
ของ หนูยังไม่เซ็ตตัวดีค่ะเดี๋ยว
อย่างนี้ครับคุณซิเรียมครับ
ค่ะ
ในฐานะ Love Guru สิ่งที่คุณจะต้องช่วยเราก็คือการดูแลสาวๆ30 คนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้ชายโผล่ออกมา
ต้องฝากพี่แอนช่วยพิจารณาแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะชอบมาก
เอาละครับเพราะนั้น Love Guru ประจำที่คร
ขอบคุณค่ะ
ับ เอาละหนุ่มโสดของเราวันนี้แหม่ต้องบอกเลยว่า
มันยังไงอะมันมี spoil อะไรให้เรารู้ตื่นเต้นก่อนไหม
ใครก็ตามนะที่แบบตามหาผู้ชายคลั่งรัก ชอบเซอร์ไพรส์ชอบจัดแจง
ชอบ
แล้วก็รู้ถึงจำได้เหตุการณ์สำคัญเรียกว่า
อุ้ยผู้ชาย detail ผู้ชาย detail
คบกับผู้ชายคนนี้นะซีนแบบในหนังเกาหลีมีครบ
สมควรแก่การปิดซีซั่นจริงๆ
เอาละหนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
Yeah, we taking off, I don't be fly. I got the sauce, you got the spice. Time ain't an issue with you, it's a virtue. Don't worry about anything, I'm always happy this night. Comfort like memory, it's you and I. Nobody else, no, I ain't about to kiss and tell. I wanna get to know every inch of you. Wanna see where you live, where you from. It's on your waist, yeah, now I got a taste. I don't wanna rush you, girl. We in the air tonight. But wouldn't you be sad if you left this? We got chemistry, we can see. It's in the air that we breathe. We in the air tonight. But wouldn't you be sad if you left this? We got chemistry, we can see. It's in the air that we breathe. It's in the air. It's in the air.
สวัสดีครับ
แม่ กางเกงขาวนี่เห็นเป็นดุ้นเลยทีเดียว
ก็ไม่ต้องโฟกัส
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมพูดเลยผมคิดว่า <laughs> ผมว่าพวกเราทุกคนอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับแนะนำตัวดีกว่าครับ
ครับผมนายนะครับธนพลวัฒน์พุฒิพลธนากรครับคนชอบมองผมว่าผมเป็นเสือแต่จริงๆแล้วผมเป็นแมวขี้อ้อนมากเลยนะครับ
โอเคเอาละสาวโสด ผู้ชายคนนี้เขาบอกเลยว่าเขาเป็นแมว เงี้ยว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 กันเลยทีเดียวโอเค
น่าจะมีความขี้อ้อนแหละถ้าเป็น
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ เอา
ดับไป4คน เหลือ26คนครับผม
ลูกสาวที่มาใหม่ อ๋อดับแล้วน้องเมย์ดูสิ
ก็จะไม่คิดจะร่วมสนุกจะเล่นอะไรกับเขาเลยแล้ว ดับไป4คนเหลือ26คนจำนวนนี้ มันอยู่ในความคาดเดาของคุณไหม
อาจจะน้อยกว่าที่คิดอาจจะแบบ
อ๋อโอเค แต่คุณไม่ต้องกังวลครับเพราะสุดท้ายคุณจะต้องเดินจากเวทีนี้ไปกับใครแค่คนเดียวเท่านั้น
ครับ
เอาล่ะเรามาดูซิว่าสาวๆคิดไงกับคุณบ้างแน่นอน เราจะเริ่มต้นต้อนรับสาวโสดคนใหม่ครับชาแนลและเมย์ที่ระเบิดตัวเองทิ้งไปแล้วชาแนลต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเริ่มต้นโดยการเปิดไฟไว้ผู้ชายคนนี้ดูเป็นยังไงในสายตาคุณ
เขาดูสะอาดนะ หนูชอบคนที่แบบแต่งตัวแบบมี taste นิดนึง
คุณก็เป็นคนหนึ่งที่จ้องกางเกงเขาหรือเปล่า
ใช่หนูก็ชอบเหมือนกัน
ด้านหน้าด้านหลังด้านไหนน่าสนใจกว่ากัน
ก็ควบคู่กันนะ
โอเคจินล่าคุณดับไฟเลยอะฮะ
ค่ะ
มันมีอะไรที่เขาไม่ถูกใจคุณขนาดคุณต้องดับไฟเลยเหรอฮะ
หนูชอบผู้ชายสูงยาวเข่าดีอะค่ะเขาดูแบบ ตัวตัน
อวบไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
หุ่นไม่ใช่แบบที่เราชอบ
ใช่
ไม่ว่ากัน แต่สาวโสดคนใหม่ของผมอีกคนครับต้อนรับเมย์สู่เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ครับ คุณดับไฟเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ
เขาบั้นท้ายใหญ่กว่าหนู
เขาตูดใหญ่กว่าหนู เขาตูดใหญ่กว่าหนูค่ะ
หนูคะถ้าเกิดว่าบั้นท้ายเล็กกว่าหนูคือดินสอ 2B แล้วลูกหนูตัวเล็กมากแล้ว
ไม่รู้เป็นความผิดของใครที่ตูดเขาใหญ่หรือตูดเราเล็กแต่ว่าโอเค รู้สึกไม่สบายใจ ดับไฟดีกว่า ชูครีมคุณเปิดไฟ
ค่ะ อันดับแรกเลยคือกางเกงเขาสะอาดมาก
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันเห็นทะลุจริงๆนะ แล้วแบบเวลาเขาเดินมานะเขาน่ารักมากเขายิ้มแบบ จริงๆ แล้วหนูเป็นคนชอบผู้ชายตัวสูงนะ แต่ว่านี่คือยกในกรณีพิเศษเลย เพราะว่าทุกอย่างมันลงตัว แล้วลิงปิงบอกว่าโทษนะคะขอพูดคำหยาบหน่อย มึงด้านหลังเขาแบบตูดเขาใหญ่มากแน่นมากอะไรอย่างเงี้ย
สองคนนี้เขารู้จริงนะเขาบอกว่าแบบผู้ชายแบบมีก้นนิดนึงมันแบบว่าเหมือน
เดี๋ยวนะฮะ
โง่เฮง
เดี๋ยวนะฮะคุณก็เอากับเขาด้วยอ่ะ
เราคิดตามสิเราคิดตามเขาบอกว่าเป็นแบบว่าโง่เฮงแบบดีแบบมีอันจะกิน
อ๋อ
เป็นหนักแน่นอะไร
เดี๋ยวนะ
หนักมันหนัก
เดี๋ยวนะเท่าที่ผมเข้าใจโง่เฮงเขาดูกันที่หน้าไม่ใช่เหรอวะ
ใช่แม่จริง
เวลาแบบเหมือนผู้หญิงที่แบบมีก้น
มีก้นแล้วมันน่าตีแบบมันหนึบหนับ
ผมไม่เคยได้ยินว่าโง่เฮงตูดก็ดูดี
นี่ฝึกดูฟุตบอลครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะดูฟุตบอลดูไม่เป็นนะดูก้นนักฟุตบอลน่ะเตะกันไปแบบเหมือนก้นนักฟุตบอลแบบ
คุณรักษาเกียรติแห่งการเป็นนางเอกตลอดกาลสักนิดได้ไหม คุณจะมาพูดออกสื่อว่าคุณดูตูดนักฟุตบอลไม่ได้นะฮะ
ก็มันเป็นความจริงอะโลกยุคสมัยใหม่มันต้องพูดความจริง
ใช่
ไม่มีใครที่แบบคลีนไปหมดทุกอย่างหรอก
ลูกยอดยังไงคนนี้
เขายิ้มน่ารักเขายิ้มแล้วตาเป็นสระอิ เขาน่ารักเขาตะมุตะมีแล้วอยากรู้ว่าเขาจะเป็นแบบแมวจริงหรือเปล่าว่าทรงเขาก็ดูเสืออยู่
แนทเป็นไงคนนี้
เขาดูเป็นผู้ชายหุ่นหมี
หมีอะไร
หมี ดูอบอุ่นดูแบบว่ากอดอุ่น หล่น
เดี๋ยวนะคุณมีมงคุณมีสายสะพายมันคืออะไรมันคืออะไร
จริงๆมงอะหนูซื้อมาเอง แต่สายสะพายอะได้มาจริงๆรองอันดับ4มิสแกรนด์ขอนแก่น ที่หายไปค่ะนะ
รองอันดับ4แล้วตอนอยู่บนเวทีเนี่ยคุณเอาฉิงคู่ใจไปด้วยไหม
แน่นอนค่ะแนะนำตัวเลย
อ๋อไหนลองแนะนำตัวซิไหนลองซู
เดินมาอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่เลยซ้อม สุพินันท์แสงนิน เปลี่ยนนามสกุลใหม่
ขอซ้อมสกุลใหม่5 4 3
MGKK14 แนทสุพินันท์โชติพิพัฒน์วานิช นี่เลย
สาลี่ คุณเปิดไฟไว้
ชอบเขาตั้งแต่แรกเห็นเลยแล้วเขาแบบฟันสวยมากลี่ชอบผู้ชายฟันสวยแล้วเขาก็แบบ first impression กับลี่ดีมากๆลี่เลยชอบค่ะ
โอ้แป้งจีคนนี้ดูเป็นไงอ่ะ
อยากเลี้ยงแมวค่ะ
เลี้ยงแมวอยากลูบหัวแมว
อ๋อรักแมว
รักแมวเป็นคนรักแมวค่ะแต่ตัวเขาหอมมากนะมือเขานุ่มกว่ามือหนูอีก
โอเค ไอ้ดีเว้ยออยเป็นไงคนนี้
เขาน่ารักไปหมดเลยค่ะทั้งรอยยิ้มแล้วก็การแต่งตัวแล้วก็แบบเขาดูเป็นมิตรกับทุกคนเลย
จริงซะด้วยหนุ่มโสดคนนี้ดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแม้ว่าจะมีสาวโสด4คนดับไฟไปไม่ว่าจะเป็นการไม่ชอบหุ่นคุณหรืออะไรก็ตามแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าอีก26คนอยากรู้จักคุณมากกว่านี้แล้วเราจะไปดูกันและสาวๆดับไฟได้ทุกเมื่อ